ว่าบอดี้การ์ดนี่เป็นคนที่น่ากลัวมาก เพราะว่าแทบทุกคนเงินสามารถจะซื้อได้เสื้อบอลนี่ราคาน่ากลัวมาก เพราะวงในบอกผมมาว่าเขากำไรกัน ยี่สิบ เท่านะ สองพันเปอร์เซ็นต์ ฟุตบอลของเกาหลีเองก็เกรียงไกรมากๆครับ ซึ่งผมก็ถามเขาว่าเขามีวิธีคิดยังไง และถ้าเกิดคุณได้ยินแล้วคุณจะโต้กระจายซึ่งบางคนบอกเอ๊ะ มันค่อนข้างตรงข้ามกับประเทศไทยนะ
จัดไป
แชมป์
จัดไป จัดไป
แชมป์จัดไป
จัดไป จัดไป
แชมป์จัดไป
จัดไป แชมป์จัดไป
ร่วมจัดไปโดย The Power of Possibilities King Power พี่น้องคิดว่าเสื้อสองตัวนี้ตัวไหนราคาสูงกว่ากัน สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับเข้าสู่แชมป์จัดไปครับวันนี้จัดไปเลยฮะเรื่องของเสื้อฟุตบอลหลายคนบอกพี่แชมป์อยากให้พูดถึงเรื่องนี้ฉะนั้นวันนี้เรามีช่วงใหม่นะครับหากพี่น้องอยากจะคุยอะไรกับแชมป์จัดไปก็สามารถถามคำถามทุกช่องทางในโซเชียลพร้อมกับแฮชแท็กก็คือถามมาจัดไปซึ่งคำถามซึ่งผมเดินไปไหนมีแต่คนถามพี่แชมป์ เสื้อบอลทีมไหนพี่คิดว่าสวยที่สุดผมก็จะไม่พูดนะครับว่าแบบไหนสวยที่สุดเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันส่วนตัวส่วนตัวเอาเป็นว่าสามตัวที่ผมชอบมากที่สุด คือสวยอย่างเดียวไม่พอนะ มันต้องมีเรื่องราวและอธิบายได้และถ้าถ้าเป็นอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเนี่ยแชมป์จะชอบอะไรแบบนั้นอ่ะ วันนี้ผมจัดให้สาม หนึ่งก็คือเดนมาร์กครับผมว่าเสื้อของเดนมาร์กในช่วงบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นี่น่าสนใจมากคือปกติเนี่ยเวลาทีมลงแข่งในช่วงบอลโลกทุกคนจะต้องพยายามทำให้โลโก้มันชัดๆถูกไหมครับแต่เดนมาร์กเนี่ยมีการประท้วงเงียบประท้วงความไม่เท่าเทียมประท้วงการที่คนเราแบ่งชนชั้นการที่ประท้วงว่าในวงการฟุตบอลมีการคอร์รัปชันเยอะแยะมากมายดังนั้นเขารู้สึกว่าในเวทีกีฬาที่คนดูเยอะที่สุดเขาบอกเขาอายจริงๆเขาไม่ค่อยอยากจะมาแข่งดังนั้นเดนมาร์กดูเสื้อทีมเยือนเขาครับขาวจนไม่เห็นโลโก้ทีมชาติขาวจนไม่เห็นเลยว่าบริษัทที่ผลิตเสื้อเนี่ยเป็นยี่ห้ออะไรอันนี้ถือว่าได้ใจเพราะการโฆษณาการหวังจะได้แสงไม่ใช่คำตอบของชีวิตอีกตัวผมชอบนะผมชอบเสื้อผู้หญิงเสื้อบอลโลกหญิงซึ่งแข่งกันปีนี้ครับเยอรมนีครับให้ความสำคัญกับธรรมชาติปกติเยอรมันเนี่ยจะใส่เสื้อสีขาวแต่เยอรมันบอกว่าธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญแล้วในประเทศเขาเนี่ยมีถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นป่า ดังนั้นเสื้อตัวนี้เหมือนเสื้อป่าครับ จะมีสีเขียวเต็มไปหมดเลย แล้วถ้ามองนานๆ คุณจะเห็นกิ่งไม้ตรงฝั่งตรงข้ามอกซ้ายด้วย และญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นเนี่ยผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าเขาได้ inspiration มาจากแสงยามเย็นเหนือภูเขาอ่าแล้วก็ใส่ความเป็นผู้หญิงผ่านสีดอกซากุระ แล้วคนก็จะถามต่อว่าพี่แชมป์แล้วถ้าเกิดเป็นเสื้อในไทยลีกอะเอาตรงๆคือ ผมว่าผมแล้วก็หลายคนที่ชอบแฟชั่นเนี่ยไม่กล้าใส่เสื้อไทยลีก เพราะว่าสปอนเซอร์มันเยอะอะมันเยอะจนรกตาแล้วหลายครั้งใส่ไปเนี่ยคนก็คิดว่าเฮ้ยคุณทำงานให้กับบริษัทที่มีโลโก้อยู่ตรงหน้าอกหรือเปล่า ดังนั้นพี่น้องครับ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งที่มานะครับของธุรกิจใหม่ของเราที่เราจะใช้ art เพิ่มมูลค่าให้กับเสื้อบอลและทำให้เสื้อบอลคุณเป็น the only one in the world ครับ หากคนที่ชอบแฟชั่น ชอบกีฬาคนไหน อยากจะมีเสื้อสักตัวที่เดินในห้างเดินในที่หรูและแบบสุดภูมิใจ นี่ครับ บริษัทของเรา วีโก้นะครับ ซึ่งเรามีนักกีฬานางงาม artist ที่ผลงานของเธอนั้นสุดยอดถึงขนาด ส่งกระเป๋าหลุยส์วิตตงแล้วก็ชาแนลมาให้วาดเพื่อเพิ่มมูลค่า หรือถ้าเกิดคุณอยากเห็นงานศิลปะแบบนี้ไปอยู่บนเสื้อบอลเราพร้อมจัดไป